เพิ่มมูลค่าพระเครื่องอย่างถูกกฎหมายและยั่งยืน พระเครื่องไม่เพียงเป็นวัตถุศรัทธา แต่ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรม และสินทรัพย์ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ การเพิ่มมูลค่าพระเครื่องอย่างถูกกฎหมายและยั่งยืนนั้น ต้องอาศัยทั้งความรู้ ความโปร่งใส และการรักษาคุณค่าเชิงประวัติศาสตร์ หากใช้วิธีการที่ถูกต้อง ผู้ครอบครองจะได้ทั้งผลตอบแทนทางการเงิน และรักษาคุณค่าทางวัฒนธรรมไว้ให้คนรุ่นหลัง บทเรียงความนี้จะอธิบายแนวทางเชิงระบบ ตั้งแต่การพิสูจน์ที่มา การดูแลรักษา การนำเสนอ การตลาด ไปจนถึงจริยธรรมและการสร้างชุมชนที่ยั่งยืน โดยเน้นการปฏิบัติที่ถูกกฎหมาย โปร่งใส และให้คุณค่าแก่ทั้งผู้ซื้อและสังคม หนึ่ง ทำความเข้าใจมูลค่าพระเครื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อราคา การกำหนดมูลค่าพระเครื่องไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยเดียว แต่เป็นผลรวมของหลายองค์ประกอบหลัก ได้แก่ ความเป็นของแท้ authenticity พระแท้จากสำนักวัดยุคที่ระบุ มีค่าเหนือกว่าพระที่ไม่สามารถยืนยันได้ สภาพ condition การสึกหรอ รอยซ่อม การทำความสะอาดที่ไม่เหมาะสมมีผลต่อมูลค่า ความหายาก rarity จำนวนที่สร้าง จำนวนที่เหลือรอดในสภาพดี ประวัติที่มา provenance ใครเคยครอบครอง มาจากพิธีพิเศษหรือบุคคลสำคัญหรือไม่ เรื่องเล่าบริบท story and context เรื่องราวเชิงประวัติศาสตร์ หรือจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับวัตถุ ความต้องการตลาด demand เทรนด์สะสมและฐานผู้สะสมที่พร้อมจ่าย เอกสารรับรอง certification รายงานจากผู้เชี่ยวชาญหรือสถาบันยืนยัน การจัดการองค์ประกอบเหล่านี้อย่างเป็นระบบคือกุญแจในการเพิ่มมูลค่าอย่างยั่งยืน สอง. จริยธรรมและกฎหมาย กรอบพื้นฐานที่ต้องยึดมั่น ก่อนจะลงมือเพิ่มมูลค่าต้องชัดเจนว่าการกระทำทั้งหมดต้องถูกกฎหมายและมีจริยธรรม หลีกเลี่ยงการปลอมแปลงข้อมูลหรือสร้างความขาดแคลนเทียม เช่น การปลอมต้นกำเนิด การจ้างรีวิวปลอม ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการครอบครองวัตถุโบราณ ถ้ามีข้อจำกัดต้องได้รับอนุญาตก่อน ไม่ขายของที่ได้มาโดยกระบวนการผิดกฎหมาย เช่นของโจรกรรม หรือการขุดค้นโดยไม่มีสิทธิ์ เปิดเผยข้อมูลสำคัญต่อผู้ซื้อ เช่น การซ่อมแซม การทำความสะอาดแบบรุนแรง หรือข้อบกพร่องเชิงโครงสร้าง ให้ความเคารพต่อความเชื่อและศาสนา การค้าไม่ควรเหยียดหรือลดคุณค่าทางจิตใจของชุมชน ยึดหลักโปร่งใสและความซื่อสัตย์จะช่วยสร้างชื่อเสียงและรักษามูลค่าในระยะยาว สาม. การพิสูจน์ที่มาและการรับรอง Provenance and Certification การพิสูจน์ที่มาเป็นปัจจัยสำคัญที่ผู้สะสมระดับพรีเมียมให้ความสำคัญอย่างมาก เก็บบันทึกที่มาทุกชิ้น ใบรับจากวัด ใบเสร็จ ใบส่งต่อจากผู้ครอบครองก่อนหน้า รูปถ่ายช่วงรับพระ ขอคำรับรองจากผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียง หรือใช้บริการห้องวิเคราะห์ สมาคมผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อถือได้ ทำรายงานสภาพ Condition Report ระบุขนาด วัสดุ เงื่อนไข และข้อสังเกตอื่น ๆ ถ้าเป็นไปได้ ให้ติดหมายเลขหรือลงทะเบียนในฐานข้อมูลของกลุ่มสะสมที่เชื่อถือได้ ประโยชน์ ลดความเสี่ยงให้ผู้ซื้อ เพิ่มความชัดเจนเวลาเปรียบเทียบราคา และเพิ่มโอกาสในการขายกับผู้ซื้อระดับสูงหรือการประมูล สี่. การอนุรักษ์และการบำรุงรักษา Conservation การรักษาสภาพที่ดีของพระเครื่องนั้นสำคัญกว่าแค่ความสวยงาม มันเกี่ยวกับความมั่นคงของมูลค่า อย่าทำความสะอาดด้วยวิธีรุนแรง เช่น ใช้น้ำยากัดสี ขัดจนผิวโลหะเปลี่ยน การทำเช่นนี้มักลดมูลค่า ให้ผู้เชี่ยวชาญทางอนุรักษ์ตรวจสอบก่อนการซ่อมแซมหรือการทำความสะอาด เก็บในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น หลีกเลี่ยงแสงแดดตรงและสารเคมี ใช้อุปกรณ์บรรจุภัณฑ์ระดับอนุรักษ์ เช่น กล่องกรองกรด ผ้าแว็กซ์ป้องกัน ตามคำแนะนำผู้เชี่ยวชาญ บันทึกการอนุรักษ์ทุกครั้งเป็นเอกสารแนบท้าย What was done when by whom การลงทุนในการอนุรักษ์อาจเพิ่มต้นทุนแต่ช่วยรักษาหรือเพิ่มมูลค่าเมื่อเวลาผ่านไป ห้า. การนำเสนอ ภาพถ่าย คำบรรยาย และเอกสารประกอบ การนำเสนอสินค้าส่งผลโดยตรงต่อความรู้สึกและการตัดสินใจของผู้ซื้อ ภาพถ่ายคุณภาพสูง ถ่ายหลายมุม หน้า หลัง ขอบ ฐาน รอยสึก รายละเอียดเครือข่ายลาย ใช้แสงนุ่มและพื้นหลังเรียบ วิดีโอสั้น เคลื่อนไหวรอบชิ้นงานเพื่อให้เห็นความเงาและมิติ คำบรรยายละเอียด ระบุข้อมูลทางเทคนิค วัสดุขนาดน้ำหนัก ประวัติ สภาพ รายงานการรับรอง และเงื่อนไขการขายคืนสินค้า แสดงเอกสารแนบ รูปถ่ายใบรับรอง ใบเสร็จ หรือจดหมายรับประกัน ใช้การนำเสนอเชิงเรื่องเล่า storytelling เพื่อสร้างคุณค่าทางอารมณ์ แต่ต้องรักษาความจริงไว้เสมอ การนำเสนอที่ดีช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นและทำให้ผู้ซื้อยินดีจ่ายมากขึ้น หก. ช่องทางการขายและกลยุทธ์ราคา การเลือกช่องทางและการตั้งราคาที่เหมาะสมมีผลต่อการขายและมูลค่าระยะยาว ช่องทางการขาย บ้านประมูล Auction Houses เหมาะสำหรับชิ้นที่มีมูลค่าสูงและฐานผู้ซื้อพรีเมียม ร้านแกลเลอรี่ที่เชื่อถือได้ เหมาะสำหรับการขายแบบ Consignment ตลาดออนไลน์ที่เชื่อถือได้ เว็บไซต์ของผู้เชี่ยวชาญ หรือ Marketplace เฉพาะทางที่มีผู้สะสมจริง งานนิทรรศการงานสะสม แสดงขายตรงกับกลุ่มเป้าหมาย การเชื่อมต่อส่วนตัว เครือข่ายผู้สะสมที่รู้จักกัน peer to peer กลยุทธ์การตั้งราคา วิธีเปรียบเทียบ comparative pricing ดูราคาชิ้นที่คล้ายกันในตลาด ราคาเริ่มต้นต่ำในประมูล เพื่อดึงผู้ประมูลหลายคน สร้างการแข่งขัน แต่ต้องระวังความเสี่ยงขายต่ำ ขายแบบกำหนด buy now fixed price สำหรับผู้ซื้อที่ต้องการความแน่นอน กำหนดขั้นต่ำในการขาย reserve price ป้องกันการขายต่ำกว่าที่รับได้ แบ่งขายเป็นล็อตสำหรับคอลเลกชันที่มีชิ้นหลายชิ้นเพื่อเพิ่มมูลค่าโดยรวม เจ็ด การตลาดเชิงเนื้อหาและการสร้างเรื่องเล่า การเพิ่มมูลค่าทางอารมณ์และจิตสำนึกของผู้ซื้อผ่านคอนเทนต์ เป็นกลยุทธ์ที่ยั่งยืน บทความเชิงประวัติศาสตร์ เขียนเรื่องราวเบื้องหลังของพระ รุ่น ประวัติวัด หรือพิธีการที่เกี่ยวข้อง วิดีโอสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ เพิ่มความน่าเชื่อถือ พอดแคสต์หรือซีรีส์สั้น เล่าความสำคัญเชิงวัฒนธรรม และกระบวนการอนุรักษ์ กรณีศึกษา Case Studies ยกตัวอย่างการเพิ่มมูลค่าอย่างถูกต้อง เช่น พระจากการอนุรักษ์ รับรองแล้ว ขายในประมูลได้ราคาดี ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อแสดงเบื้องหลัง กระบวนการรับรองและรีวิวจากผู้ซื้อจริง เนื้อหาที่มีคุณภาพช่วยสร้างแบรนด์และฐานผู้ติดตามในระยะยาว แปด การสร้างและรักษาชุมชนผู้สะสม ชุมชนเป็นหัวใจของตลาดสะสม การสร้างความไว้วางใจและเครือข่ายย่อมเพิ่มมูลค่า จัดงานพบปะกิจกรรมสำหรับผู้สะสม แลกเปลี่ยนความรู้และสร้างความสัมพันธ์ ตั้งกลุ่มผู้สะสมออนไลน์ เพื่อแชร์ข้อมูล แลกเปลี่ยนและอ้างอิงราคา สนับสนุนสถาบันครอบพิพิธภัณฑ์ ด้วยการให้ยืมหรือบริจาคชั่วคราว ช่วยเพิ่มเครดิตทางวัฒนธรรมให้ชิ้นงาน ความโปร่งใสและการทำธุรกรรมที่เป็นธรรม จะสร้างชื่อเสียงที่ดีในชุมชน ซึ่งทำให้ชิ้นงานของคุณมีค่าน่าเชื่อถือขึ้น เก้า การบริหารความเสี่ยงและการประกัน การป้องกันความเสี่ยงช่วยรักษามูลค่าและให้ความมั่นใจกับผู้ซื้อ ทำประกันวัตถุสะสม เมื่อนำออกจัดแสดงหรือส่งขาย ตรวจสอบสิทธิการครอบครองก่อนการขายเพื่อหลีกเลี่ยงข้อพิพาท ข้อกำหนดการคืนสินค้าที่ชัดเจนและเป็นธรรม สำรองสำเนาเอกสารทั้งหมด Digital Backup ของใบรับรองและรูปถ่ายเพื่อใช้ยืนยันในอนาคต สิบ การลงทุนในความรู้ การศึกษาตัวเองและทีม ความรู้เชิงลึกเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด ศึกษาประวัติศาสตร์พระเครื่อง ศิลปะการทำพระ และเทคนิคการประเมิน เข้าร่วมคอร์สหรืออบรมด้านการอนุรักษ์และประเมินราคา ทำงานร่วมกับที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือร่วมเป็นสมาชิกสมาคมผู้สะสม สร้างเครือข่ายกับนักวิจัย มัณฑนากร และผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่เกี่ยวข้อง ความรู้จะช่วยให้ตัดสินใจถูกต้องและเพิ่มมูลค่าแบบยั่งยืน สิบเอ็ด ตัวอย่างแผนปฏิบัติการ สิบสอง เดือน เพื่อเพิ่มมูลค่าอย่างยั่งยืน เดือน หนึ่งถึงสอง รวบรวมเอกสารที่มาและทำสต็อกภาพคุณภาพสูง เดือน สามถึงสี่ ขอการประเมินและรับรองจากผู้เชี่ยวชาญ และจัดทำรายงานสภาพ เดือน ห้าถึงหก ดำเนินการอนุรักษ์ตามข้อเสนอถ้าจำเป็นโดยผู้เชี่ยวชาญ เดือน เจ็ดถึงแปด สร้างคอนเทนต์ บทความวิดีโอ และเตรียมแคมเปญการตลาด เดือน เก้า นำเสนอในนิทรรศการและงานสะสม และเชื่อมต่อกับบ้านประมูลหรือแกลเลอรี่ เดือน สิบถึงสิบสอง ขายผ่านช่องทางที่เลือกและติดตามผล ปรับกลยุทธ์ตาม feedback การวางแผนแบบมีระยะชัดเจนช่วยกระจายต้นทุนและเพิ่มโอกาสได้ราคา สิบสอง ตัวอย่างคำอธิบายประกาศขาย เทมเพลต โปร่งใสและน่าเชื่อถือ ชื่อรายการ พระสมเด็จอาจารย์ X รุ่นปี U ของเดิม ขนาดวัสดุกว้าง X มิม วัสดุเนื้อ สภาพ สภาพดีมีรอยสึกตามอายุ แนบรูป ไม่มีการซ่อมแซมใหญ่ หรือซ่อมแซมเล็กน้อยตามภาพ ที่มา ได้มาจากวัด Z เมื่อวันที่ ดี ดี เอ็ม เอ็ม Year แนบใบรับ การรับรอง รายงานจากผู้เชี่ยวชาญชื่อ A แนบสำเนา หมายเหตุพิเศษ ประวัติการครอบครองการอนุรักษ์ รายละเอียดเพิ่มเติมตามเอกสารแนบ เงื่อนไขการขาย ราคาขาย ค่าส่ง นโยบายคืนสินค้า เจ็ด วันสำหรับข้อบกพร่องที่ไม่ได้ระบุ ติดต่อ ข้อมูลผู้ขาย สิบสาม สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงอย่างเคร่งครัด อย่าสร้างการขาดแคลนเทียม เช่น ประกาศว่ามีชิ้นสุดท้ายถ้าไม่จริง ห้ามปลอมแปลงเอกสาร หรือจ้างคนมาให้รีวิวเทียม ไม่ทำการปรับแต่งสภาพชิ้นงานเพื่อหลอกขาย เช่น พ่นสารเคลือบเพื่อปิดรอย หลีกเลี่ยงการขายให้กับบุคคลที่มีประวัติซื้อของผิดกฎหมายหรือขโมย การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้สำคัญทั้งทางกฎหมายและจริยธรรม สิบสาม สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงอย่างเคร่งครัด อย่าสร้างการขาดแคลนเทียม เช่น ประกาศว่ามีชิ้นสุดท้ายถ้าไม่จริง ห้ามปลอมแปลงเอกสาร หรือจ้างคนมาให้รีวิวเทียม ไม่ทำการปรับแต่งสภาพชิ้นงานเพื่อหลอกขาย เช่น พ่นสารเคลือบเพื่อปิดรอย หลีกเลี่ยงการขายให้กับบุคคลที่มีประวัติซื้อของผิดกฎหมายหรือขโมย การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้สำคัญทั้งทางกฎหมายและจริยธรรม